ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็มาอยู่ที่ PTK Land นะครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอขามสะแกแสงนะครับผมบ่อยู่บ้านนุกนะครับผมก็อยู่บ่ห่างจากโต อำเภอขามสะแกแสงนะครับอยู่ประมาณ2โลนะครับ ฟาร์มเพิ่นนะครับผมตั้งอยู่ที่บ้านนุกนะครับผมอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับผม มื้อนี้ก็พามาชมงัวราคา เท่าไหร่ครับ 450,000 บาทนะครับ ราคา 450,000 บาท ไม่ใช่ราคาที่ตั้งขายนะครับ ก็คือราคาขายแล้วนะครับผม ราคาขายแล้วติดมัดจำเรียบร้อยนะครับผม ก็รอให้เจ้าของใหม่มารับตัวนะครับผม ก็เจ้าของใหม่ ติดต่อว่าวันนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็ติดต่อว่าวันนี้นะครับ ว่าจะมารับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาชิงถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าถ้าไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็จะไปอยู่ที่จังหวัดอุบลเนาะ ก็จะไปอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับผม อุบลราชธานีนะครับอำเภออะไรเฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน
อำเภออะไรไม่ทราบนะครับ ไปตามติดตามเอานะครับผม <laughs> นะครับ วัวตัวนี้นะครับ ขายไปในราคา 450,000 บาทนะครับผม ขายไปในราคา 450,000 บาทนะครับ เป็นวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับผมนะครับ ราคาวัว 450,000 บาทก็จะประมาณนี้นะครับผม เนื้อตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมบรรยายลักษณะเด่นของตัวนี้นะครับ ผมก็ หนึ่งเลยที่ FC เห็นนะครับ ก็จะเน้นๆนะครับ เนื้อกับหนังนะครับ กับกระดูกนะครับ เนื้อหนังกระดูกนะครับ ความย่นนะครับ มีอยู่ 3 อย่างนี้เห็นตรงกันทั้ง 3 เลยนะครับผมแล้วเราก็จะเจาะลึกลงไปนะครับ ถ้าเราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดนะครับ ก็เรื่องจากเรื่องกระทู้ขานะครับผมกระทู้ขาโอเคเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องชีสนะครับสะดือนะครับ แล้วก็เรื่องตำแหน่งตะหนอกนะครับ ผมเห็นนะครับ อยู่ตรงขาหน้าสวยนะครับ ผมนี่แล้วก็เรื่องเหลี่ยมตัวความ smooth นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับลำตัวลักษณะยาวโอเคเลยนะครับ ผมนี่ครับผม ก็คือมันจะเข้า พูดง่ายๆก็คือสไตล์บ้านเราก็คือ ย่นๆเนื้อๆแน่นๆอย่างเนี้ยมาแล้วนะครับผมส่วนสไตล์ประกวดก็คือพวกชีทกระชับพวกกระทู้ขาแล้วก็พวกเหลี่ยมตัวเนี่ยครับผมแล้วก็ตำแหน่งตะหนอกอะไรอย่างเงี้ยการบรรจุของมัดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับผมมันจะเป็นลักษณะของวัวประกวดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับบั้นท้ายนะครับ ขอแคบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหามุมให้ดูให้ได้นะครับผม นี่ครับผมบั้นท้ายดีนะครับผม ผู้หางยาวมากนะครับดูครับ ผู้หางนี้ได้แม่มานะครับเว้ยได้ทั้งแม่ได้ทั้งยายเนาะเพราะว่ายายเขาหางลากพื้นเลยนะครับผม นี่ดูครับ โคนหางใหญ่มากนะครับวัวกี่เดือนนะเฮีย
9 เดือนกว่า
9 เดือนกว่านะครับวัว9 เดือนกว่านะครับ ดูบั้นท้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายใหญ่มากนะครับวัว9 เดือนกว่านะครับ นี่ครับตะหนอกนะครับดูครับตะหนอกใหญ่ตะหนอกตั้งนะครับผม แล้วก็ชีดอะไรวะแผงคอนะครับเพิ่งนี้เหนียงคอหรือแผงคอนะครับย่นแบบย่นหนามากเลยนะครับผม แล้ว นี่ครับ กระทู้ขาหน้านะครับเห็นไหมครับเห็นนะครับกระทู้ขาหน้าดีนะครับแล้วก็กระทู้ขาหลังเล็บข้อทงข้อเท้าจิกดีนะครับเห็นไหมครับ นี่ ชีสนะครับนี่ชีสกระชับนะครับชีสไม่หย่อนนะครับไม่หย่อนไม่ยานนะครับผม ไม่หย่อนไม่ยานนะครับผมนี่แล้วก็มีความลึกของลำตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ครับความลึกของลำตัวนี่ฝั่งนี้กล้องก็ชัดนะครับนี่ครับตรงนี้ยานลงมานะครับนี่ความลึกของลำตัวนะครับ ช่วงสะโพกช่วงอะไรลึกมากครับผม เดี๋ยวดูแผ่นหลังต่อนะครับ นี่ครับแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังไปกว้างดีครับผมเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับดีละดีละ <laughs> นะครับ อันนี้เราก็จะใช้ไม้โชว์สติ๊ก ช่วยจัดท่าช่วยจัดอะไรนะครับเพื่อให้ วัวมันยืนดีนะครับเราจะได้เห็นลักษณะของกล้ามเนื้อลักษณะของลำตัวได้ดีขึ้นมากว่าเดิมนะครับผม
ถอยหลังนิด ตัวเองถอยหลังนิด
ขาหน้าฝั่งไหนวะฝั่งขวาให้นิดหน่อยนึงพี่ขาหน้าฝั่งขวา ฝั่งขาหน้า ครับผม ไม่ขาหน้านู้นอ่ะฝั่งนู้นเกาะมา โอเค โอ้ ยิ่งยืนท่านี้ยิ่งเห็นกล้ามเนื้อของบั้นท้ายดีครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปดูหน้าเขานะครับ ลืมบอกพ่อแม่นะครับผม เดี๋ยวเราดูเนื้อตัววัวก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปดูพ่อแม่นะครับดูหน้าครับ หน้าสวยนะครับ ทำเขาได้เข้ากับหน้าน้องมากเลยนะครับนี่ ทำเขาอะไรเรียบร้อยนะครับวัว9 เดือนกระดูกใหญ่มากดูนะครับดูหน้าอกนะครับ เดี๋ยวนี่กระทู้ขาหน้านะครับผม จะเห็นว่ายังไงล่ะเนี่ย กระทู้ขามันได้เลยนะครับผม ขาวัวจะไม่แบะออกข้างหรือไม่แบะเข้านะครับผมก็ถือว่ากระทู้ขาหน้าของวัวตัวนี้ ได้คะแนนที่ดีนะครับนี่ มาครับมาจัดได้แล้ว <laughs> เนี่ยได้ละโอเคแล้ว เดี๋ยวตัวทีนี้ก็จะบอกชื่อพ่อนะครับผม วัวตัวนี้นะครับพ่อของเขาชื่อ ล็อกกี้เอลโมนะครับ391นะครับล็อกกี้เอลโมหรือเอลเมอร์เนาะเอลเมอร์นะ ล็อกกี้เอลเมอร์391นะครับผมซึ่งสไตล์ของล็อกกี้เอลเมอร์391พ่อของเขานี่เป็นล็อกกี้เป็นเอลโมนะครับผมมันก็จะได้กล้ามเนื้อนะครับได้ความกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่เยอะนะครับบั้นท้ายแล้วก็ เรื่องหนังด้วย แล้วก็ได้เรื่องลำตัวความลึกนะครับตัวนี้ก็จะได้พ่อมาเต็มๆเลยครับผมได้พ่อมาเต็ม เลยครับเพราะว่าจะได้เนื้อแล้วก็ได้ความลึกนะครับ ส่วนสายแม่ของเขาก็เป็น Smoking กัน 109/7 นะครับแม่ของวัวตัวนี้นะครับ เป็นลูก 109/7 นะครับซึ่ง 109/7 เนี่ยลักษณะเด่นเลยก็คือกระดูกนะครับกระดูกแล้วก็ความย่นของหนังนะครับผมจะเป็นสไตล์ของลูก 109/7 เลยนะครับผมก็คือตัวนี้ได้ความย่นมาจากแม่นะครับผม ส่วนตะหนอกนะตะหนอกไม่ต้องพูดถึงเลยได้มาจากยายเนาะ ตะหนอกได้มาจากยายนะครับเนี่ยครับตะหนอกวัวยังเล็กอยู่นะครับ ตัวเมียก็ควรจะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ควรใหญ่แบบ เหมือนตัวผู้ครับควรจะเป็นรูปไข่คล้ายๆแบบนี้ครับผมนะครับควรจะเป็นรูปไข่คล้ายๆแบบนี้นะครับผมตะหนอกตัวเมียนะครับไม่ควรตั้งแบบตัวผู้มัน จะดูไม่เหมือนตัวเมียนะครับผมแต่ตะหนอกแบบนี้สวยนะครับ ตั้งแล้วเป็นรูปไข่วงรีนะครับผมมันจะสวยนะครับ ตะหนอกได้แม่มานะครับตะหนอกได้ยายมานะครับเพราะว่ายายเป็นลูกสติงเล 10/0 นะครับผม ส่วนยายทวดของเขานะครับยายทวดของเขาเป็น วินเชสเตอร์แมกนัม 99/3 นะครับผมก็คือสายเลือดในวัวตัวนี้ก็คือรวมพ่อพันธุ์ที่ติด renown เยอะเลยนะครับผม อย่างเช่นถ้าไล่ตั้งแต่ยายทวดของเขาเลยนะก็จะเป็นวินเชสเตอร์แมกนัม 99/3 ก็ติด renown อันดับโลกเลยนะครับ1ใน 10นะครับผม1ใน 10เลยนะครับผม วินนะครับผมส่วนสติงเล 10/0 ซึ่งเป็นพ่อของยายเขานะครับผมก็ติด1ใน 10เช่นกันครับผม ก็คือติด renown ระดับโลกนะครับผมส่วนตัวพ่อของแม่เขาก็ 109/7 นะครับ 109/7 ก็เป็นลูกวินอีกทีนะครับผมก็ เขาเรียกว่าลายบีดนะครับผมในรุ่นของยายทวดกับ แม่นะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเลือดสายเลือดเนี่ยเข้มข้นมากเลยนะครับเกี่ยวกับสายวินนะครับ ลักกี้เอโมตอนนี้มันติด renown ยังเนาะ ตอนนี้พ่อของเขายังไม่ติด renown นะครับแต่พ่อของพ่อเขาน่ะติด renown นะครับผมก็คือว่า ถ้าไปไล่ดูในใบเพชรมันจะมีเครื่องหมายบวกนำหน้าชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายในใบจะมากเลยนะครับหลายตัวเลยนะครับผม ซึ่งใครที่เล่นเลือดร้อยก็จะรู้นะครับว่าเครื่องหมายบวกนี่ก็คือสามารถการันตีสายเลือดได้ดีนะครับผมเพราะว่าสายเลือดมันจะค่อนข้างนิ่งนะครับผมเพราะว่าการที่จะติด renown ระดับโลกได้แต่ละตัวนี่ก็คือมันต้องจัดอันดับและแข่งขันการประกวดวัวหลายสนามมากนะครับผมเพราะว่าต่างประเทศเขาไม่เหมือนที่ไทยแล้วนะครับเขาเก็บคะแนนกว่าจะ ทำอะไรขึ้นมาติด renown ได้เนี่ยมันยุ่งยากกว่าไทยมากนะครับผมเพราะว่าเขาจัดการเป็นระบบได้ดีครับผม ส่วนวัวตัวนี้ก็ขายไปเรียบร้อยนะครับ 450,000 บาทนะครับ ก็เขามัดจำกี่บาทเนี่ย ก็เยอะอยู่เนาะ ก็คือวันนี้เขาว่าเขาจะมาจับเนาะ ครับเขาว่าเขาจะมาจับวันนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า วัวตัวนี้ โอ้สุดยอด FC ท่านไหนชอบสไตล์นี้นะครับผมก็ยังเหลืออีก2ตัวนะครับผมยังเหลืออีก2ตัวแต่จะไม่ได้ย่นแบบนี้นะครับวัวมันจะมีลักษณะ หลายสไตล์นะครับนี่ จะแบบใหญ่ๆเนื้อแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมเราดูตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้ มันจะไปละ น้องเขาจะไป อุบลแล้วนะครับผมก็เลยกลัว FC ช่อง YouTube JGK จากัวฟาร์มไม่ได้อะไรล่ะ ไม่ได้ดูเนาะไม่ได้ดูว่าวัวราคา 450,000 ในวัย9เดือนในวัย9เดือนกว่า ในวัย9เดือนกว่าว่าราคานี้ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องการเลี้ยงวัวใหม่หรือคนที่เลี้ยงวัวเลือดร้อยอยู่ณตอนนี้นะครับผมเพราะว่าวัวสวยมันจะขายมันตัวมันเองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากมายมันก็จะขายตัวมันเองได้นะครับผม แล้วก็คือแล้วก็พันธุกรรมนะครับพันธุกรรมอีกอย่างหนึ่งก็สำคัญนะครับผม ครับ ก็คือไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับก็จะให้ดูรวมๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู2ตัวนั้นนะครับนี่ รวมๆก็โอเคเลยนะครับ โอ้โห กระดูกใหญ่นะครับ พี่จงเดินไปได้ไหมครับ นี่ครับดูครับท่าเดิน ย้อยๆเลยครับผม พี่วนมานี่เดี๋ยวผมจะให้เขาดูบรรทัดเอาลายตรงอย่างนี้เลยนะครับ ไปอีกนิดนึงลูกโอเค พอเลยโอ้นี่ครับบั้นท้ายนะครับดูบั้นท้ายครับ นี่วัวยืนไม่ดีเท่าไหร่นะครับเลยยังไม่เห็นบั้นท้ายเดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้นะครับ ดูนะครับโคนหางบั้นท้ายนะครับ โอเคนะครับวัวเขาน่าจะ อะไรล่ะยืนนานแล้วนะครับเดี๋ยวเขาเครียด <laughs> นี่ครับผม ใหญ่นะครับผม ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับยินดีกับพี่ชายด้วยนะครับผมที่อยู่อุบลนะครับผมก็รู้จักพี่ชายเขาอยู่นะครับผมก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับผมที่ได้ วัวสายเลือดพันธุกรรมดีลักษณะเนื้อตัวลำตัวดีนะครับผมแล้วก็ยินดีกับทาง PTK Land ด้วยนะครับผมที่แบ่ง พันธุกรรมดีๆ แล้วก็ แบ่งปันแบรนด์ของตัวเองไปให้ คนอื่นที่ได้สามารถเลี้ยงต่อได้นะครับผมก็ ยินดีทั้งด้วยทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับผมอันนี้ก็ พามาเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมสำหรับใครที่เลี้ยงวัวอยู่นะครับ ขายในวัย9เดือน 450,000นะครับโอเคนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปดู2ตัว ที่ปล่อยไปเลยมาจับ2ตัวนี้ให้ผมหน่อย <laughs> วันนี้พี่เขาเหนื่อยอะไรเงี้ยต้องหาอะไรให้พี่เขากินเนี่ย นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นน้าของตัวนั้นเนาะน่าเฮียเนาะ ไม่ใช่น้าดิมันเป็นน้องก็ต้องเรียกว่าอะไรวะ เป็นน้าแต่มีศักดิ์เป็นน้อง <laughs> ก็พูดง่ายๆนะครับ ตัวเนี้ยเป็นลูกของยายดิ
ลูกของยาย
ตัวเนี้ยเป็นลูกของยายตัวนั้น ตัวเนี้ยเป็นลูกของยายตัวนั้นนะครับผมแต่อายุตัวเนี้ยน้อยกว่าตัวนั้น1 เดือนหรือเปล่า
1 เดือน
1 เดือนนะครับ เพราะว่าตัวนี้8 เดือนกว่านะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องจัดก็ได้พี่ยินดีละตัวนี้ เป็นลูกอะไรนะออฟฟอร์ดนะครับออฟฟอร์ด604/4นะครับผม ซึ่งพ่อวัวออฟฟอร์ด604ตอนนี้ก็ทางโชคเนรมิตฟาร์ม ก็ได้ซื้อไว้แล้วนะครับ ในราคา5 ล้านบาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกน้ำเชื้อเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับผมแต่ตอนที่อันนี้ผสมนะครับ เป็นน้ำเชื้อแยกเพศ น้ำเชื้อที่ผลิตโดย อเมริกานะครับผมก็คือผลิตที่ประเทศนอกนะครับผมไม่ใช่มาซื้อน้ำเชื้อตอนในไทยนะครับผม ถ้าเนี่ยครับถ้าใครที่เล็งไว้ของออฟฟอร์ดของโนเรมิตฟาร์มก็นี่แหละครับผลงานของเขาตัวหนึ่ง นะครับ
สันตินำเข้า
สันตินำเข้าแล้วก็โชคเนรมิตซื้อต่อ5 ล้าน
ตอนนี้น่าจะเอาเข้าไทยไม่ได้
เอาเข้าไทยไม่ได้เหรอ ถ้าผิดพลาดข้อมูลอะไรก็ขออภัยนะครับผม
ตอนนี้พ่อเขาคงเข้าไทยไม่ได้ยกเลิกการขายแล้ว
ไม่รู้ว่ายกเลิกไม่ยกเลิกเนาะ <laughs> เราพูดในตามที่เราเห็นนะครับผมผิดพลาดก็ขออภัยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็อายุ8 เดือนกว่าก็จะมีเห็นได้ลักษณะชัดเจนเลยนะครับ ตัวนั้นจะได้ เนื้อมาเร็วแล้วก็ความย่นของหนังนะครับผมแต่ตัวนี้จะได้โครงสร้างใหญ่นะครับผมก็คือตัวเนี้ยตะหนอกสวย ผมให้คะแนนตะหนอกตัวนี้สวยกว่าตัวนั้นอีกนะครับผมนี่ครับตะหนอก เพราะว่าเป็นตัวเมียรูปไข่วงรีเลยนะครับนี่ ตัวนั้นมันเหมือนหนังมันไปหุ้มมันหนอกไว้อะ <laughs> หนังมันย่นเกินแล้วมันไปหุ้มหนอกไว้อะ
ตัวนั้นเหมือนลูกมะม่วง
ใช่ <laughs> มันย่นเกินนะครับผมแล้วมันไปหุ้มตะหนอกไว้ แต่ตัวนี้ตะหนอกสวยมากนะครับผมนี่ แล้วก็เรื่องชีสนะครับ เรื่องกระทู้ขาก็ใช้ได้เลยนะครับเหลี่ยมตัวก็ดีตัวนี้ลักษณะลำตัวยาวนะครับผม แต่ตัวนี้กล้ามเนื้อบั้นท้ายนะครับกำลังจะมานะครับผม ซึ่งวัวตัวนี้เป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับผม แม่ของเขาก็เป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับผมแม่ของเขาวัวเฟรมใหญ่ แม่ของเขาเป็นลูกสติงเรย์10/0นะครับกล้ามเนื้อจะมาช้านะครับ แต่เมื่อกล้ามเนื้อมาแล้วสุดแน่นอนครับผมเพราะว่าวัวตัวนี้ เพราะว่ามันจะได้ทั้งความใหญ่และความยาวนะครับ แล้วยิ่งถ้าเนื้อมามันก็จะสุดๆมากๆครับผม นี่ครับ นี่ต่อตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมหามุมก่อน พี่ยืดขามันออกอีกให้ผมหน่อยขาหลัง เอาขาหลังออกให้ผมหน่อย คอแคบนิดนึงนะครับผม แต่ตัวนี้ก็ตะหนอกดีนะครับผม นะครับตะหนอกดีนะครับ ตัวนี้เป็นลูกCT จุดโรเล็ก4/14นะครับผม เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวให้ดูบั้นท้ายก่อน นี่ครับบั้นท้ายตัวนี้ดีมากนะครับผมในบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายตัวนี้ดีกว่าทุกตัวเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ากล้ามเนื้อบั้นท้ายนี่ แน่นมากนะครับเพราะว่าอายุน้อยกว่านะเฮียนะ7 เดือนไหม7 เดือนนะครับผม7 เดือนกว่าจะเห็นได้ว่าบั้นท้ายดีกว่าทั้ง2ตัวที่ผมถ่ายมานะครับผมเพราะว่าวัวแต่ละตัวเนี่ยจะมีข้อลักษณะแตกต่างกันนะครับผมวันนี้เรามาทั้งชมและมาตีวัวเขานะครับ <laughs> ไม่ใช่ตีนะครับผมเขาเรียกว่า ให้ FC เห็นการถึงความแตกต่างนะเฮียเนาะ ให้ FC เห็นถึงความแตกต่างของวัวแต่ละตัวนะครับเพราะว่าวัวแต่ละตัวมันไม่มีตัวไหนผมสมบูรณ์ perfect 100% นะครับมันจะมีข้อดีและข้อแตกต่างกันไปนะครับผมซึ่งอยู่ที่เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกสายพัฒนาแบบไหนบางฟาร์มเนี่ยเราไปเราจะเห็นวัวลักษณะนี้ทั้งฟาร์มนะครับบางฟาร์มนะครับเราไปเราก็จะเห็นวัวลักษณะนี้ทั้งฟาร์มบางฟาร์มเขาเน้นลักษณะเขาก็เน้นทั้งฟาร์มนะครับผมมันจะเป็นเทคนิคของหลายๆฟาร์มนะครับเพราะว่าเขาชอบแบบไหนเขาก็จะ breed ตามนั้นนะครับวัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับผมส่วนมาก ที่ผมไปทัวร์มานะครับเขาจะ breed ตามที่เขาชอบนะครับผมส่วนของ PTK Land เนี่ย PTK Land เอาทุกอย่างนะครับผม <laughs> เพราะว่าถูกใจทุกอย่างนะครับผม <laughs> ตอบโจทย์แน่นอนครับผมก็คือ2ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเปิดราคาอยู่นะครับผม2ตัวนี้ยังไม่ได้มีการจองนะครับผมถ้าใครเกิดสนใจ2ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกจุดนะครับผม 4/14 นะครับตัวนี้7 เดือนนะครับผม เดี๋ยวผมพูดข้อดีของตัวนี้ก่อนนะครับ กระทู้ขานะครับนี่กระทู้ขาหลังนะครับเห็นไหมครับ ข้อขาจิกดีมากนะครับผมแล้วก็ชีทกระชับมากนะครับผมชีทกระชับถือว่าอยู่ในระดับเกณฑ์ดีนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ2ตัวที่ผ่านมาก็ชีทตัวนี้กระชับที่สุดนะครับผม นะครับ แล้วก็ เลื่อมตำแหน่งตะหนอกก็สวยนะครับผมอายุเขายังไม่มานะครับอายุเขายังไม่เยอะเท่า2ตัวนั้นนะครับก็จะเลยจะดู เหมือนจะเล็กกว่านะครับแต่ที่จริงเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องอายุเนี่ยตัวนี้ก็มาดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอายุยังน้อยแต่มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดนะครับดูจากบั้นท้ายเขาก็พอครับผม นี่ครับบั้นท้ายสุดมากครับผม อันนี้เปิดราคานะ
ให้โทรมาคุย
โทรมาคุยเหรอ เดี๋ยวให้เขาจำหมายเลขตัวนี้ TPTK 007นะครับผมถ้าใครชอบตัวนี้นะครับโทรมาหา PTK Land ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้หมายเลขอะไร PTK อะไร
008
008นะครับตัวลูกจุด008นะครับผมตัวนี้จะมีลายที่คอนะครับผม นี่มีลายที่คอได้สายใครมาวะ
ไม่รู้
ได้จุดมาไหม จุดมันมีลายไหม
ชุดไม่ได้
จุดไม่ลายเหรออาจจะมีอยู่มั้ง สีมันออกจางๆนะจุดอ่ะ อาจจะมีปนมาอยู่นะครับ ก็เนี่ยนะครับ อันนี้แดงเนียนทั้งตัวนะอันนี้ก็มีลายที่คอนะครับผมเผื่อท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์หรือทางเฟซมาได้นะครับผมแล้วก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรอะไรครับเนี่ย
089
089
949
949 8646 นะครับผมถ้าเกิดสนใจวัว 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนั้นไม่ได้นะครับ ตัวนั้นไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะครับผม
ยังมีท้องอีก7แม่
ติดจองเรียบร้อย ยังมีท้องอีก7แม่จะขายแล้ววัวท้องนะ เราขายแค่วัวหย่านมนะครับผมวัวท้องยังไม่ขายนะครับวัวท้องมีเปิดไหม
ยังไม่เปิด
วัวท้องยังไม่มีเปิดนะครับ ก็คือมีเปิดหลักๆเลยก็คือ2ตัวนี้แหละ แต่ไอ้พวกวัวนู่นเป็นแม่พันธุ์นู่นก็สามารถมาดูได้มาเยี่ยมชมได้นะเฮียเนาะ
ครับ
ขอเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
089
089
949
949
8646
8646 นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับผมที่จับวัวลง YouTube ให้นะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JGK จากัวฟาร์มด้วยวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากๆครับผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ